ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวน ครับหลังจากที่เราทำเตาเรียบร้อยแล้วก็ทำสี สีสันก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็เป็นสีดำสีดำเป็นสีอ่าโจตันนะชนิดเคลือบแข็ง ทาทั้งด้านนอกด้านใน เสร็จเสร็จแล้วนะทาสีเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้มา test กันอบกันจริงๆเลยว่าเป็นยังไง ก็เคย test ไอไปหนหนึ่งแล้วแหละแต่ว่ามัน test แค่ระยะสั้นๆนะ test แค่ว่านานไหมฝ่าจะไอออก ตั้งแต่จุดนะตั้งแต่จุดจนไอออกก็ไม่เกินสิบนาทีนะ อ่าล่าสุด ที่ test ไปก็ประมาณเก้านาทีนะก็คือไอไอไอออกเลยไอน้ำออกเลยพุ่งออกมาเลย ก็วันนี้มาอบจริงๆจังๆกันเลยสองหลัง ครับเราก็จุดไป จุดไปสักพักหนึ่งแล้วก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณหกสิบแล้วนะ อ่าเนี่ยกำลังกำลังจะหกสิบแล้วเนี่ย ก็บวกลบอยู่ตั้งแต่ไอออกจนหกสิบเนี่ยอยู่ประมาณสักชั่วโมง ชั่วโมงยี่สิบนาทีนะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลากันเลยหกสิบ ก็จับเวลาที่สองชั่วโมงนะหนึ่งหลัง ก็วันนี้อบกันสองหลังเลย ช่วงนี้ก็อากาศย่ำแย่นะ เพราะว่าเฉอะแฉะฝนตกเมื่อกี้ก็ตกนะเมื่อกี้ก็ตกลงมา ทีเนี้ยเชื้อเพลิงเราก็ลำบากนะเรื่องเชื้อเพลิงเพราะว่าอาจจะเปียกอาจจะชื้นนะ เพราะว่าเราใช้ทลายปาล์มด้วย ทีนี้ถ้าเป็นใช้ฟืนใช้อะไรใช้ทลายปาล์มเป็นเชื้อเพลิงก็ต้องทำโรงเก็บให้ดีนะ ก็เราก็จะเริ่มจับเวลาได้เลยเพราะว่าตอนนี้อ่าหกสิบแล้วหกสิบบวกแล้ว ก็เตา เตาใช้แก๊สของเราเนี่ย ก็เติมน้ำอัตโนมัตินะเติมน้ำ เหล็กก็เป็นเหล็กหนานะ ครับก็เรื่องเรื่องเคลื่อนย้ายนี่ไม่ต้องห่วง เพราะว่า เรา เชื่อมหู เชื่อมหูติดเลย หูแบบนี้เอาไปเกี่ยวกับ เอาไปเกี่ยวกับแขนรถไถนะ เมื่อกี้ก็ย้ายมาจากในโรงรถนะ ก็เกี่ยวกับนู่นเลย อยู่ ที่ ข้างล้อรถไถนี่เผื่อท่านใดไม่รู้จักนะ นี่หูรถไถนี่ ก็ยกเข้ายกออกสบายนะ เพราะว่า เดี๋ยวฝนฟ้าตกนะ ไม่งั้นมัน มันผุไวนะ ครับก็เตาฟืน ถ้าพูดถึงนะ ถ้าพูดให้ผมพูดถึงเตาฟืนกับเตาแก๊สเนี่ย เตาแก๊สเนี่ย คนใช้เตาแก๊สเนี่ยต้องใจเย็นๆนะ คนที่เคยใช้เตาฟืนมา แล้วมาใช้เตาเตาแก๊สเนี่ยมันเหมือนหงุดหงิดนะ อย่างผมอ่ะ ผมเคยใช้เตาฟืนมา แล้วมาใช้เตาแก๊สเนี่ยมันเหมือนหงุดหงิด หงุดหงิดเพราะอะไร หงุดหงุดหงิดเพราะว่า แก๊สอ่ะคือถ้าเราเปิดหมดมันก็คือหมดนะ คือเราเปิดวาล์วหมดเลยที่ถังที่หัว ก็คือหมดแล้ว แต่ถ้า เป็นฟืนเนี่ย คือไอไม่ได้ ไอเกือบเกือบได้ คือเราใส่เข้าไปอีก เร่งไฟเข้าไปอีก ยัดฟืนเข้าไปอีก มันก็ได้ไวนะ แต่ถ้าเป็นแก๊สก็คือต้องทำใจนะ ต้องปล่อยไปเรื่อยเปื่อยนะ ก็เดี๋ยวเขาได้ของเขาเองนะ ก็ปล่อยไปเรื่อยเปื่อย ครับ ตั้งแต่จุดยันไอออกเนี่ย แล้วก็จับเวลาหกสิบเนี่ย อยู่ที่ชั่วโมงนิดหน่อยเนี่ย ก็ถือว่าไม่ไม่ขี้เหร่นะ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียด ยิ่งไอออกไว เราก็ อ่า หมดเชื้อเพลิงน้อย ถ้าไอไอออกไวอ่ะ ไม่ใช่ต้มกันจนสักครึ่งค่อนชั่วโมง ไอ ยังไม่ออกอะไรเงี้ย มันก็เสียดายเชื้อเพลิงนะ อันนี้ไอออกไวอยู่ ก็คือจะขึ้นช้านะแก๊สอะเกือบหกสิบเอ็ดแล้ว แก๊สอาจจะขึ้นช้า เพราะว่าอย่างที่บอก อย่างที่บอกว่าเราเร่งไฟไม่ได้ ไม่เหมือนเตาฟืน เตาฟืนยัด ไปก็ ได้ไอไว แต่มันแตกต่างกันตรงที่มันไม่เหนื่อย เตาแก๊สมันไม่เหนื่อยแล้วมันทำอย่างอื่นได้ เมื่อกี้ก็ ระหว่างที่อบก็คนหิน คนหินคลุกใส่ตรงนี้นะ เพราะว่าตรงนี้มันเฉอะแฉะนะ ก็ยังทำงานอื่นได้ พอไอออกยัดเข้าตู้แล้วก็กลับไปกินข้าว แล้วก็เดินกลับมาดู เรื่องน้ำก็ไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่าเราใช้เป็นระบบเติมน้ำอัตโนมัติ อยู่บ้านก็ยังได้ยิน นั่งอยู่ที่บ้านก็ยังได้ยินเสียงแก๊สดังฟู่ๆนะ ก็ไม่มี มันไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ ถ้าเป็นเตาแก๊สนะ สบายๆนะ ก็เป็นทางเลือกนะ ให้กับหลายๆท่านที่เริ่มทำเห็ดฟางตอนนี้นะ ถ้าทุนน้อยอาจจะใช้เป็นถังสองลูกก่อนก็ได้ สองลูกสามลูก เป็นการต้มเป็นการอบไอ้น้ำนะ ก็มันก็ใช้ได้นะ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ บางท่านก็ใช้อยู่นะ เป็นเตาลูกทุ่งนะ ก็เป็นปีเหมือนกันนะ ถังใช้ถังก็เป็นปีนะ ว่าจะผุว่าจะอะไรอะ ยิ่งเราอ่าโลเห็ดน้อยอะ มันก็ใช้ได้นาน เพราะว่านานๆเราอบใช่ไหม แต่ถ้าลักษณะสักสิบหลังสิบฝรั่งเนี่ย มันก็จะไว เพราะว่ามันก็จะผุไว เพราะว่าเรามีการต้มตลอดนะ ครับ ตอนนี้เราก็อบผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าอุณหภูมิขึ้นเท่าไหร่ก็อยู่ที่ประมาณเกือบๆ อ่า หกสิบห้าแล้วนะ ก็สวยงามนะ อุณหภูมิก็ไม่ถือว่าแย่หรือว่าไม่ถือว่าน่าเกลียดมาก ก็อยู่กลางๆนะ หกสิบห้า กำลังสวยงามนะ ก็เป็นเตาแก๊สนะ ต้องทำความเข้าใจนะ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นเตาฟืนเราจะอัดเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นเตาแก๊สอะ อุณหภูมิ หกสิบห้า เนี่ยก็ถือว่ากำลังดีนะ อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะ แต่ก็กว่าจะจบอะก็คงจะไต่ขึ้นไปอีก เพราะเราอบตั้งแต่ตั้งสองชั่วโมง นี่มันแค่ อ่า ผ่านไปแค่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเอง ตั้งแต่จับเวลามานะ ครับ โรงเรือนนี่ก็เป็นโรงเรือนขนาด สี่คูณเจ็ด นะ ก็เป็นโรงเรือนขนาดกลางไม่เล็กไม่ใหญ่นะ อ่า อยู่ที่ อยู่ที่ผ้าใบโรงเรือนเราด้วยนะ มันรั่วมันผุมันเปื่อยไหม ถ้าผ้าใบดีๆก็ได้อุณหภูมิไว แล้วก็ อ่า ได้อุณหภูมิที่สูง เพราะว่าไอ้น้ำไม่รั่วไม่ไหลนะ แต่ถ้าเป็นผ้าใบเก่าๆแก่ๆเนี่ย อ่า มันยากนะ ที่จะไต่ได้ยันเจ็ดสิบอะไรเงี้ย ก็เปลี่ยน เปลี่ยนแทบหมดแล้วนะ เปลี่ยนแทบหมดแล้ว ทางนี้ก็ ทางนี้ก็เปลี่ยนแล้ว เป็นผ้าใบใหม่ หลังนี้ก็ขึงใหม่ คือใหม่เกือบทั้งหมดแล้วนะ ครับก็อบเสร็จไปแล้วนะหนึ่งหลัง อันนี้เข้าหลังที่สองแล้ว ก็เราอบแค่สองชั่วโมงนะ ก็อุณหภูมิอยู่ที่หกสิบแปดนะ หกสิบแปด ที่เราเลิกก็คืออุณหภูมิอยู่ที่หกสิบแปด เราอบแค่สองชั่วโมง แต่ถ้าเราทิ้งไว้อีกอ่ะ อ่า อุณหภูมิมันก็จะไต่ขึ้นไปอีกนะ แต่นี่เราต้องอบอีกหนึ่งหลัง เราก็เลยไปใส่อีกหนึ่งหลัง ก็ระหว่างที่อบก็หนีไปส่งของมาแล้วนะ หนีไปส่งเชื้อเห็ดให้กับหลายๆท่านนะที่สั่งเข้ามานะ ก็ง่ายๆนะ ไม่ต้องดูแลอะไรมาก เตา อบ โดยใช้แก๊สเนี่ยนะ ก็แก๊สก็เป็นถังใหญ่ แล้วก็การเติมน้ำก็เป็นระบบอัตโนมัติมีลูกลอย ก็ฝากแฟนดูนะให้ดูเตาอบเห็ดให้ด้วย แต่ก็ดูเฉยๆนะ ไม่ได้ทำอะไรนะ มัน มันไม่มีปัญหาอะไรนะ อันนี้เป็นลูกลอยเติมน้ำ อันนี้เต็มแล้วเนี่ยตัดแล้ว น้ำตัดแล้ว เวลา อ่า นี่นี่ทำงานแล้ว แสดงว่าในถัง น้ำในถังรถมันก็จะดูดเข้าไปเอง แล้วก็เติมน้ำอัตโนมัติ ครับ อุณหภูมิอยู่ประมาณ หกสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะ สำหรับเตา เตาที่ใช้แก๊สนะ เพราะว่าเตาแก๊สกับเตาฟืนก็รู้อยู่ว่าแตกต่างกัน เตาแก๊สก็คือ อ่า เราเปิดแค่ไหนมันก็หมดแล้วนะ คือเปิด เปิดสุดก็คือสุด แต่ว่าเตาฟืนเนี่ยถ้าไม่ได้เราก็ยัดไอ อ่า ยัด ยัดฟืนเข้าไปมันก็จะได้ไอนะ แต่เป็นเตาแก๊ส ก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เตาแก๊สก็เหมาะกับ อ่า หลายๆท่านที่เพาะเห็ดฟางด้วยกากมันก็ถือว่าเหมาะนะ เพราะว่า อ่า ใช้กากมันนะต้องหาเชื้อเพลิงนะ แต่ถ้าจริงๆทลายปาล์มเนี่ย ทลายปาล์ม ก็เป็นเชื้อเพลิงนะ ผมทุกวันนี้ก่อนหน้านี้ก็คือใช้ทลายปาล์มอยู่นะ แต่ก็คงต้องใช้สลับกัน ถ้าใช้เตาฟืนเราก็ใช้ทลายปาล์ม ใช้เตาแก๊ส ก็ สบายๆนะ เพราะว่าไปทำอย่างอื่นได้นะ ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศอะฝนมันตกตลอดนะ อากาศมันเอือดตลอด ใช้แก๊สก็ดีนะ ถ้าใช้ฟืนก็บางทีใช้ใช้อยู่ฝนตกลงมาอากาศก็เอือดนะ นี่เตาแก๊สเราก็ปล่อยทิ้งเลย อันนี้ก็ใส่ไป อ่า เป็นชั่วโมงแล้วแหละ ก็อยู่ที่ อ่า ประมาณหกสิบกว่าแล้ว ก็จับเวลาก็คือปล่อยทิ้งเลย ก็ไม่มีปัญหานะ ก็ใช้งานง่ายๆนะ ก็อุณหภูมิอาจจะไม่ได้สูงมากมายพุ่งปิดปัด แต่ก็ถือว่าเราก็สบายนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้กำลังนะ เราไม่ได้ออกกำลัง เดี๋ยวอบเสร็จเราก็ปล่อยน้ำทิ้งแล้วก็ยกไปเก็บที่เดิมนะ ก็ทำหูไว้สำหรับรถไถนะ เกี่ยว รถไถ หรือว่าถ้าไม่ใส่ไม่ใส่หูก็ต้องใส่ล้อนะ ลุนไปเก็บนะ ยิ่งตากฟ้าจากตากฝนนะยิ่งผุนะ แต่ถ้าตากก็ได้นะ แต่ต้องหาผ้าวงผ้าใบคลุมให้ดีนะ ครับ เดี๋ยวจับเวลาเราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ทิ้งไว้อย่างนี้เรื่อยๆ อุณหภูมิก็ จะไต่ไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องไปสนใจนะ ใช้แก๊สก็อาจจะช้าฝ่าฟืนหน่อย แต่ก็ไม่เหน็ดเหนื่อย ก็เป็นทางเลือก ให้หลายๆท่าน โอเค ท่านใดสนใจในเตาอบเห็ดฟางโดยใช้แก๊สเนี่ยก็ทักเข้ามาพูดคุยแล้วกัน แต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ